สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ทักทายพี่น้องนะครับ จักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มื้อนี้เฮาก็มาถ่ายโปสเตอร์กันนะครับ วันนี้นะครับ
ถ้าเปิดก็ต้องมีมิกเซอร์นะ
ได้
เนี่ย
เรารู้กันอยู่แล้ว
ครูบี้นะครับ กีฬานะครับ ดูแลเรื่องชุดครับมื้อนี้
ผ้านะคะ วันนี้ งานไฟไหม้เวอร์
งานไฟไหม้อีกแล้ว ไม่ใช่ไหม้บี้ บี้คนเดียวไหม้พ่อบ้านด้วย
ตอนแรก ตอนแรกคุณโยม ตอนแรกคุณโยมบอกว่าวันที่ 11 ก็แล้ว อ๋อ วันที่ 11 ไม่สามารถค่ะ ขอเป็นวันที่ 12 แล้วกันนะคะ
พี่ไม้
แต่ใส่ชุดนี้
พี่ไม้ พี่ต้องการอันนั้น
ครีมนี่นะครับ
ครีมมึนๆ
คือว่าใส่
ใส่สู
โอ้ มันแบบไม่เข้าคาแรคเตอร์ มันตามเพลงที่เราร้องไง
ก็เลยบ่ได้ใส่สูทพี่น้อง
พ่อบ้านผ่านกล้องเลย
ขอบคุณพ่อบ้านผ่านกล้องด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ไม้นะคะ ที่ดูแล
ครับ เอนเตอร์เทนอีกแล้วครับงานนี้ ทั้งโต๊ะ ทั้งราว ทั้งพัดลม ทั้งน้ำดื่มครับ นี่แหละพ่อบ้านพันตำแหน่ง
โอเค ขอบคุณพ่อบ้านครับ ส่วนทางด้านนี้ ป๊าด
วันเกิดพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ครับ อันนี้แม่น้องอาย
แม่น้องปอ
นะครับ ส่วนนู่นแม่น้องปอ แม่อายกับแม่ปอนะครับ
วันนี้เราไม่ได้ถ่าย
พี่ใสกับพี่สุ
ฮะ
ใสกับสุ อันนี้ใส อันนี้สุ
คือว่าจังซั่น
สุกับใส เออ ซื่อใสนี่ซื่อสุเด้
เอาบ่
สุใส ใสสุ
โอ้ ใสสุ โอ้ สุใส พี่สุกับพี่ใส ใสสุ
ถามใสสุ จบ
สุใสใหญ่ เออ
สุ
เออ
สุสายใยไปเลย
สุสายใย ป๊าด เบิ่งน้องสาวเฮาครับ วันนี้นะครับ สวัสดีล่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องอายเนาะ
สวัสดีป๊าป๊าเขียนค่ะ
โอ้
โอ้ย หล่อมากเลย หล่อมาก โอ้โห ไม่มีรูขุมขนเลยอ่ะ คนอะไร อุ้ย หน้าเหมือนมาริโอเมาเลอร์เลยอ่ะ
เรียกว่าได้ทายเลยพี่น้อง สวัสดีครับ
โอ้ย นายหลาย
อันนั้นมาริโอเมาเลอร์
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้มาริโอเมาซา
ตาหวาน
เมาซา
เห็นใจสู้
น้องพายนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปถาม อาจจะไปถาม น้องอาย เอาก็สวัสดีน้องอายก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ
เออ วันนี้ก็มาถ่ายโปโต
ใช่ เออ โอ้ ถ่ายโปสเตอร์
ถ่ายโปสเตอร์นะครับ ถ่ายโปสเตอร์ ป๊าด อันชุดผู้ใดนี่ ชุดครูบี้บ่
แม่นค่ะ ชุดครูบี้ค่ะ
ป๊าด ยืน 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 พี่น้อง โอ้ โอ้ เดี๋ยว ขอมามุมนี้ ขอมามุมนี้ แม่น นี่นะครับ น้องอาย ป๊าด ชึบ หุ่นพี่น้อง ป๊าด มาเป็นตาฮักแท้นะครับ รุ่นราวคราวเดียวกันกับเขม กมลชัยนะครับ <laughs> รุ่นราวคราวเดียวกัน สวัสดีภาษาเขมรหน่อย โอ้ คนละคน คนละคน ลืม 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 คนละคน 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 เออ อันนี้น้องอายนะครับ ส่วนทางด้านนี้น้องปอนะครับ น้องแมงปอ
จุงกราบองประโอน
เอาเอกลักษณ์ของเรา
หนูไม่ใช่เขมร หนูก็บอกแล้วหนูไม่ใช่
สวัสดีแบบ
จุงกราบองประโอนสระเองนะคะ
อะไรวะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเดียวกัน
โอ้ ครับ สวัสดีแม่อาบองประโอนกรุบกรุบคะเนี่ย
กรุบกรุบเคลียร์สั่ง
อันนี้น้องแมงปอนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายโปสเตอร์
ค่ะ
เหมือนกันนะครับ วันนี้ชุดสวยๆ จากร้านครูวี เอายืน ยืน ยืน ยืนหน่อย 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 ยืนหน่อยนะครับ ยืนหน่อย
จะได้เป็นชุดแบบน่ารักน่ารัก
เนี่ย เบิ่งพี่น้อง
สวนกับนิสัยตัวเองมากเลย
นิสัยเป็นคนแนวใด
เป็นคนกะเลิงค่ะ
เป็นคนกะเลิง กะเลิงแปลว่าหยังบาดนี่ เว้า อย่าพูดให้มันชัดเจนสิ พูด
หนูเว้าไทยไม่คล่องไหมคะ
เออ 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 กิน เอาเก้าอี้ไปนั่งด้วยกัน เอาเก้าอี้ไปนั่งด้วยกัน ค่ะ โอ้ย
เป็นล่าสุดจะจับผูกเสี่ยวกันแล้วนะคะ
ผูกเสี่ยวกับใครอ่ะ
ผูกเสี่ยวกับอาอายค่ะ
ผูกเสี่ยวกับอายเหรอ
ค่ะ
เอ้า
เขาบอกว่าคนอะไรเกิดวันเดียวกัน
ทำไมอ่ะ วันอะไร
วันที่เดียวกัน
วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันที่ 10 มีนา
วันที่ 10 มีนา วันศุกร์
ค่ะ
พ.ศ.
49 ค่ะ
พ.ศ. 49 มีปีเดียวกันกับเขม กมลชัยเลย สวัสดีครับ
เป็นคู่เกิดมื้อเดียวกันนะ มื้อเดียวกัน วันเดียวกัน
เออ เสี่ยวกัน
เยี่ยมค่ะ สวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้อย่าบอกนะว่านี่ก็เกิดปีเดียวกันกับเขา โอ้
ผูกเสี่ยวสามเนี่ยนี่หั่น
สี่ซะเป็นหยัง
สี่ซะกัน เออ เนาะแม่ สี่ซะ
แม่กับพี่ลีกะกันนี่เลย
เออ อย่าสิมาอยากความน้องเขาเถาะ
เรียน
เจ้าของนะ
บ่ หน้าว่าแม่นอันอีหยังก็อันสมัยอันนางเอกคู่กับมิตรชัยบัญชาพุ้นน่ะ
อังกอร์พุ้นติ
นี่ว่าสิมาถ่ายสองสาวได้สามสาวครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เอาเก้าอี้นั่ง
เรื่องอีหยังก็ค่ะ
อันเว้าเรื่องลูกสาวจ้า ลูกสาวสองสาว น้องอายกับน้องแมงปอจ้า
ค่ะ เป็นจังไดค่ะ
ไอ้ว่าเกิดมื้อเดียวกัน วันเดียวกัน พ.ศ. เดียวกัน เวลาไล่ๆ กัน
พี่น้อง เป็นเรื่อง
มันเป็นที่แปลกแฮง
เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่แบบบ่ได้นัดหมาย
อีหลี
เกิดขึ้นได้จังได
มันนัดหมายจังได๋ เขาก็เกิดวันที่ 10 มีนา พ.ศ. 2546 คือกัน อ้ายนี่แหม
ฮะ 46 26
ฮะ
จังเจ้านั่นต้องเกิด 16 มันเป็น 26
เอาคือกันแฮง สวัสดีครับ
อุ้ยพ่อ มุมนี้นะนวลไปลุยอยู่
เอาให้จังได๋ คนผู้งามเนาะ
โอ้
ก็วันนี้ก็มาสัมภาษณ์นะครับ สองสาว เอ้า วันนั้นรำเขมรยังไม่จบเลย
ยังไม่จบ
ยังไม่จบเลย เพราะวันนั้นช้างเขาทักก่อน วันนี้หนูต้องรำให้จบ
มันสิหัวนะ
อย่าหัวสิ หัวไม่ได้
เดี๋ยวพ่อเป็นตัวอย่างให้หนูก่อน
เอิ้นมันผิดไผดูนี่
เอามานี่สิถ่ายให้
ห่วย
คือให้
เอิ้นพ่อมันก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เรียกพี่สิลูก
เออ เรียกใหม่
เรียกพี่ได้ 5,000
เออ
เออ พ่อ เตะปากก่อนแล้ว พ่อไปดังลูกสิออก มันให้หัวกันมาใหม่ มันบ่ทันได้มัน
บ่ทันได้มัน แบบ
บ่ทันได้อยู่
เอายังไม่จบเลย เอาให้จบ
ไม่ ไม่ พ่อเป็นตัวอย่างให้หนูก่อน
โอ้ย ได้นาง ได้นาง
มีมันย่านคักแท้
เอ้า
พ่นไปเอาอันน็อตมาเคียงไง
ภาษานี้
เสียงจะได้
มันเป็นสำเนียงเขา
อ๋อ มันเป็นสำเนียง
ใช่ มันเป็นสำเนียงของเขา วันนั้นเขารำยังไม่จบเลย เพราะวันนั้นเอฟซีเขามาดูว่า เออ มันเขารำยังไง รำสำเนียงเขมรพูดอีสาน
อ๋อเหรอ
โอ้ย ได้นาง ได้นาง ฟ้าฮ้องปางมันบ่ต่างเสียงปืนอะไรเนี่ย เสียงคนยืนคุยกันอย่าหวั่นเกรงเด้อท่าน
เขาเลยสิจำ เขาเลยสิจำอีหลีเด้อ
เอาให้มันเป็นเอกลักษณ์ของน้องไปเลย แล้วเวลากล้อง
บ่แม่นอบังขายมุ้ง
ไม่ แล้วเวลากล้องพ่อมานี่หนูไม่ต้องพูดนี่เลย หนูพูดสำเนียงหนูเลย เป็นเอกลักษณ์หนูไปเลย เออ พ่อก็จะได้พูดด้วย อ่ะ พูด
ไม่ได้บังคับใช่ไหม
ไม่ได้บังคับ แต่ต้องพูด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
โอ้ย ได้ใจ
จะหัวเราะ
เอาตั้งใจดีๆ กว่าตั้งใจเอา
ไปถืกอีหยังมานี่
ถืกตีน
ยัง
บ่อยากยื่นนะทุกคนเนาะ ตัวมันบีดีมาปวดเดี๋ยว
เอาก็ทำ ก็ไปถ่ายตีนเขา ก็บอกว่าตีนกล้องมันถืกตีน
บ่ได้ถ่ายตีน ถ่ายหัวคอย โอ้ย หัวเขา
ข้อยบ่ได้เว้าเด้อ
มันเป็นภาษาผู้ไทย
ผู้ไทยฮะ
เอ้า ผู้ไทยกาฬสินธุ์นี่เขาเจ้าบ่ได้เอิ้นหัวเข่าใด
เอิ้นว่า
หัวโคย
ปวดหัวโขย
เออ หัวโขยแตกเขาว่า
เออ ยามเขาว่าเขาจะว่า โอ้ ปวดหัวโขย ถามว่าพล พลพลากรคนกาฬสินธุ์
แม่นอีหลี ผู้ไทยเว้าอีหลี
โอ้ย มันแต่งแล้วล่ะคู่นั่นน่ะ
พลพลากร
เอาซ้ำนั่นล่ะ แม่น เอาเร็วๆ ให้มันได้จักกลอนหนึ่ง ให้มันได้สักกลอนหนึ่ง
โอ้ย ได้ใจพระสรองของแม่ของมาผู้เฒ่านี่จะบ้านมาแล้วว่า
จังบ่เจ้าเด็กปั่นพญาเข็ม
บังคับอีหลีเนาะ โอ้ย จะบังคับ
โอ้ย น้ำตาเขาแตกเลย น้ำตาแตก
หมอเพิ่นอดหัวได้จังใดนั่นนะ
อย่ามาเซ็ด เดี๋ยวแป้งสิหลุด
จำแต่เรื่องนี้คนละ
พล พล
นะ มันซูนบ่ได้
มานี่ มาสาธิตภาษากาฬ ภาษาผู้ไทยดู
เอาเดี๋ยวยิ้มคู่กัน ขอรูปหน้าปกหน่อย สาม สอง หนึ่ง
อย่าฝ่าเด้อ
โอ้ย บ่ทันได้เลี้ยวอยู่
หนึ่ง โอ้ย อย่าไปยุ่งกับเขา หน้าเฒ่าคือจังยังนี่ไป สนะอนุญาตไปยืนอยู่ตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม ถ่ายแล้วแล้ว
ผู้ใดก็ได้มาเอาไปเตรียมไปปรับทัศนคติด่วน ใครก็ได้มาจัดการ
ไปถ่ายรูปเขาไปเลี้ยวเลี้ยว
พ่อใหญ่เขมว่าที่เว้าอนาจารคำว่าหัวเข่าบางหนึ่งนี่ ภาษาผู้ไทยหัวเข่าเขาเอิ้นว่าหยัง
หัวโคย
น่ะ
คือโซโมก คือโซโครกแท้ คำเว้าคำจาน่ะ ให้เกียรติคนเบิ่งแน่
หัวโคย หัวโคย
ให้เกียรติคนฟัง
หัวโคย หัวโคย ที่แปลว่าหัวเข่า
เขาบ่ได้ว่าหัวเลย เขาว่าโฮ โฮโคย
โอ้ อันนี้หัวโคย
เออ หัวโคย
บ่แม่นหัวเข่า โอ้ แล้วไปว่าแม่นหัวอันนั้น
เออ จังซี่แล้วเจ้าคิดดีบ่ได้เด้พ่อ
ก็คิดดีอยู่เด้ ก็คิดดีอยู่เด้ คือปกติเราก็เรียกกันแบบนั้นนะ เรียกหัวเข่าอ่ะ แบบ โอ้ย แต่งหน้าแล้วแล้วบัดนี้
เขาโจทย์ง่ายเนาะ
เออ ฮะ
เขาโจทย์ง่าย
เอาส่ำนี้แหละครับ เพราะว่าหน้าตาผมก็อันนี้อยู่
โอ้ นี่ นี่
อันนี้เกิด พ.ศ. อะไร
เดี๋ยวสิเกิด
44 ครับ
44
อุ้ย บอกอันนี้คือเกิดโดนแท้
เป็นพีนเข้าหาปี
2544
ก็นั่นล่ะ
บ่โดน
รุ่นเดียวกัน
เออ รุ่น เอ้ย
รุ่นเดียวกันอีกแล้ว
เลี้ยงก้อนกูอยู่แล้วจู ข่อยเป็นน้องเจ้าปีหนึ่งเด้อพ่อ
คือว่าซั่น
เอาข่อยเกิด 45 เนาะ
โอ้ย ฮ้อน ไปเข้าพัดลมก่อน
นี่ เอามันเปีย
เหงื่อแตก ไปก่อนเด้ออีหล่าเพื่อน
ตา โอ้
ไปก็ได้อีหล่าเพื่อน
โอ้ย อย่าไล่ไปใส่นอกบ้าน โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย นะครับ ไปใส่ชุดเลยติ ครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้กะนะครับ คุยเว้าจาเว้านัวหัวม่วนกับน้องๆ เนาะ นะครับ น้องฝ้าย น้องปอ แล้วก็น้องอายเนาะ นะครับ วันนี้ก็มารอถ่ายโปสเตอร์นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับนะครับ ที่ติดตามให้ความฮักความแพงนะครับ จากทุกหม่องทุกบ่อน ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะเริ่มทำการถ่ายโปสเตอร์ ถ่ายรูปกันนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ วันนี้ต่อไปครับ สวัสดีครับ